อันนี้ตามด้วย
แต่มันจะสวยด้วยนะ
อันนี้อันดับแรกเทน้ำปลาแดกลงไปก่อนนะคะ
ใส่อะไรนะ
โอ้ยมีน้ำปลาแดกด้วย
ปลาแดก
ก้อยไข่มดค่ะใช่ค่ะไปน้ำปลาค่ะปรุงรส
ปลาแดกก็ใส่น้ำปลาก็ใส่มันไม่เค็มใช่ไหม
ฮะโอยันเค็มนิดหน่อย
น้ำปลาก็ใส่
ใส่หมดทุกอย่าง เอาอะไรมา
ไอ้สีขาวนั่นคืออะไร
อันนี้คืออะไร อันนี้คือผงนัวนะคะ ผงนัว
ใส่หลายแสบหลาย
น้ำเย็นไหม
คุณหมอการันตีแล้วอันนี้ไม่ได้เกี่ยวข้องกับผมผมร่วงนะคะ
ผมรวม ใส่อีก
ใส่หน่อยแซ่บหน่อย เพราะว่าใส่หลายแซ่บหลาย
ก็ใส่หลายเดียวเลย
เอาพอดีกลมกล่อม
ผงนัว
มีดมีดเอามีดมาหั่นน้องหั่นเลยหั่นผักเลย
ตามด้วยพริกคั่ว
แต่พี่ใส่หลายๆผู้สาวกิน ถ้าผู้เฒ่ากินใส่น้อยๆ
ก้อยไข่มดแดงก็ใส่ข้าวคั่วอยู่
ใส่ข้าวคั่วดิ
แต่แต่ก้อยไม่เคยกินเอง
ใส่ใบผัก
ใส่ปลาผักนะคะ ทีนี้นะคะ
ผักอะไรอ่านผักอันนี้เขาก็ใส่เหรอเขาไม่ได้ใส่เด้
แจ็คแล้ว
เก็บไปด้วยนะขยะ
ใส่หมดค่ะ
ผักอะไร
ใส่หอม
ผักชีลาวบ่แม่นเหรอ
ใครมีขยะเก็บไปด้วยนะคะ
ผักชีค่ะผักชี
โอ้ยผักชีเจ้ากะเฮ็ดป่าผักชีก็งาม
มันใหญ่นึกว่าขึ้นช่าย
ผักชีก็งามเบิดแล้วว่าขึ้นใจเพิ่นว่าโอ้ยบ่แม่นเด้ออีนาย
ผักชี
น่ากิน
ขึ้นเลย
เก็บไปนี่ด้วยนะคะใครกินนะลูกเก็บไปนะลูก ใส่เยอะๆ ใส่ผักเยอะ
ใส่ผักเยอะๆใส่ผักเยอะๆอู้ต้นผักชีคืองามค่ะแท้
เอา
ๆ ปลูกเองจากค่ายทหาร
ฮะ ปลูกเองเหรอ
ใครปลูกทหารปลูกเราไม่ได้ปลูก
อ๋อ
เออ ไปขโมยมา
อะไรกระเป๋าหยัง
อยากกินชา
เอาเถอะกำลังใจเยอะมาก
ไม่ได้กินง่ายหรอก ถ้ามาลงเรียวก็ไม่เอาเสียงแล้วจะจะเอาแต่เอาแต่เอาแต่แต่เงินเงิน
ได้ยังข้าวโอเค
ใส่เบิร์ด
เซเมิร์ดมาจังแซ่บ
โอ้ต้อง
พอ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 ค้นได้แล้วค้นได้แล้ว
เฮ้ยข้าวข้าว
เมนูอีสานนะคะ
อาหารชั้นสูง
อ่ะคนคนคน
แสบรับรอง
จี้มึงดูบัดนี้
บ่บ่แสบก็ใส่อีกอะนะบ่เห็นบอกเครื่อง
แซ่บอันจี้มึงดูบัดนี้
เดี๋ยวอย่าพาอย่าพา
อ๋อกูแจวเฮ็ดเป็นตะกินนะกูแอวเฮ็ดบ่ได้เป็นตะกินเด้อดูอาหารน่ะลาวๆทั้งนั้นเลย คนกินน่ะลาวไหม
เราค่ะเรา
คนก็ลาว ชิมดิ
ทำโค้งมาก
จิ้มสิ
น้องชิม
หนูกินไม่ได้
ทำไมอ่ะ
หนูแพ้ไข่มดแดง
ไม่เป็นโอ้ยกระซิบกระสิแซ่บแซ่บบ่
แซ่บ.